อ่าใชล,ล้แม่นขึ้นเนอโอ้หมานมากวันนี้นนเนอหนึง่งเลยคนหนึ่งเขาตัวนึงแตแฟอีตัวนึ่งทักทายสบายดีผมเป็นพี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านที่ตัวแล้วครับที่ติดตามเลยครับสม้ม วัอนี้กับบรรยากาศคือคืมฝนนะทุกคนคอยกัออกมาลัดเสากะถือว่ายางออกมาตะบอนกับไก่เติบเลยตอนนี้คอยกะสไหาเหาะลัดเสาทุกคนนะตอนนี้คอยกะสไหาเลาะลัดเสานะถเหรอลัดเสาหาฟักกับเหรอแล้วกัหายิ้งนกยิงเผินนะเราลุ้นไปด้วยกันทุกคนมันสิได้สิมาใช่ไหมวันนี้นะ จะอ๋ะอยาออกมาลัดเสากเ็เห็นเห็นเห็ดตาบทุกคนนะตาบโอ้กำลังอ่อด้วยนี่นี่เห็นนกเห็นหนูเห็นกระหอบอะไรเห็นเห็ดตาบอวเห็ดตาบุกแล้วนี่อ๋อกำลังกระจุ่มเลยนี่กระจุ่มเลยอ๋อมีหลายนะอ๋บอบริซี่ห้าดอก กระจโจมได้นี่โอละนี่กำลังปลูกระมืนี่นะนี่นี่นกำลังปล,งลูอยู่ตรงนี้กำลังอ่อดนะมาเสียหายแล้วล้อไปกำลังลำบางแล้วกันโอ้แถวนี้ป่าไมห้หลายหลายเลยพี่น้อง ปันไม่ไหลได้เถอนี่ปาาลาไม่หลทำมนะปลา,มาไม่หลแ,มหแ้มหวยแข้มหวยแขมหอ่นนอะะางางท,ท,ท่านไ้อนะท่าได้เป็นนอท่านเป็นนอขึ้นมาจากเธอเธอนาเอหื่รลิมเลิมสีอ้อนนะไ้เป็นนอออหลๆปลาไม่หลย,น,ย,หลยนี นี่ค่กัดศีลาะไปตามทางนี่แหละทุกคนเลยเลาะไปเบิ่งน้ำโอยมันสีน้อยสีลายทั้งเลยถอาน้ำโอยน้อยเค่อกสกได้ข้ามไปหัวละเสาฝาทั้งนะ่ะฝาโอยฝาปเป็นเบิ่งก่อนน้ำโอยลายแล้วก็กลับคืนบ่อนถือว่าหาเลาะหาเหดตาบนะเหดตาบเหตาเหตาดน้ำฝนออยามนินนะเหตตาดน้ำฝนมันอ้อมมันมีลายนะอ,บบนอ,กกอ้อมบอลเลยสีฮาร์ดอกทุกคนเลยเสียงเกน้อยฮ้องเสีย๊ะ Ens, ตอนนี้ค่อยย่างเลาะมากอคือยฮอตแคมโอยแล้วทุกคนเนึ่ดูเสียงน้ำไหลชักท่าเดี๋ยวนี้เสียงน้ำไหลเลยถึงมองเห็นมันเห็นหอยหมูตอนน uh, ั้นหอยหมูน้อยหอยหมูน้อยลายโตเต้นหนึ่งถูกคนหนึ่งหอยตะวานนี่หอยตะวันนี่ฝนตกลึบเลย ตัวนี้คือสีห้อยห้อยไมย่ไหม้เต็มโอ้หลายตัวตัวนีนม้มูน้อยเลยมีพอยอี่น้องเลยมีพอยที่ซยอดแล้วเลยเลอดบึงน้ำหว้วยก่อนฝนก็นเริ่มฟอยแล้วไหมล่ะฝนหยิบอี่และวันน,นี้นะตอนนี้เขาก็ย้าหอดหอมลงหวล้วยทางลงหวล้วยเลย โอ้ยน้ำลายถลัดมาโอ้น้ำลายเลยพี่น้องน้ำลายเลยน้ำลายสัดแห่งสิความแบบวได้และความแบบว่าน่ะย่างความของวได้ สั์แดงเลยสีได้กลับคืนหมดละหลอกกลับคืนครับโอ้ถแถวแคมห้วกับน้ไมอ้สอดหลายเลยโอ้น้ไมอ้สอดกำลังหลอกปงยอดเลยเลยโอ้หลายหลายน้ำมีสอด อ <laughs> าไสอดนสอดแน่นอนนี่ขึ้น,นสูงเลย Gracias. Sí. นไปลัดเสาก๋ามาฮอดบอดเลยน้อยเดี๋ยวคือเก้านะบีได้คือเก้าเว้นได้คือเก้าบีได้คือเก้าเดี๋วาายวบรรยากาศไม่ได้ก็คืมฝนนะโอ้ถึงยอดฝนตกห้ามะมิอะไรแบบนี้นะไปดอเฮามีกลางแบบเรียบร้อยละกะเกมเรียบร้อยละมีเป๊ะบริสุทธิ์หมาฮอดเก๋า่นากันสบสะพอนสะแป้งกันนึ่งข้าวนึ่งข้าปิ้งนู ีหนูว่เค็มเม,มื่อคืนนี่นแหละนี่ยหนูเค็มการเมื่อคืนนี่อ๋อนี่ก็เฮต้ตาบเฮต้ตาบได้มาแต่เฮต้ตาบนะมาชนี้นะอ่าได้บอลละน้อยแต่ว่าเห็นดูเฮต้ตาบคนอพชอยู่พันกับบาวาดเมื่อคืนนี่เ็นเลยเชื่มอมานวะรับเ,เช้านะอนอนนโอ้ได้สี่ตัวเฉลยแต่ตัวน,นึงแต่ตัวนึงนกสองตัวอ๋อเฉลยแม่นกึงเน้ โอ้หานเลยวันนี้เนาะนี่กระหอตัวนึงนอยูเาก่าได้สอ,อ,อ,นะอ้้นกอีกเลยโอ้นนกอีกวนนะโอ้นี่นกเขาอีกตัวนึงเลยคนนะนกเขาตัวนึ่งตอีกตัวนึง,อนงโอ้หานเลยหวาน นกนกให้นกดำดำนี่ให้นกกระเซวปะนกกระแซวนกวนกดำดำนี่นะอนะโอ้มาแนันนี้น,น้นอไปเมื่อคืนนี่รถชนมากกบมากมามาแล้วมาแล้วผ่านาเข้มมาแล้วีวนมมนันนีน้ได้สี่แต้มเลยพอดีเพื่อนอะตัตอัน ห้อยง่ายนั่นเนามียิ่งจะไม่ตายยังไกว่คนโอดเอนโอ้โหห้อยมันรู้ไหวกแงเอวมูต้นนห็นนะครับจะมี้จะเกินนะแทนนองพี่เลาะนี่น้องพี่เลาะทางแหวตู้ตะกั่งสิงบอลทางแหว่ด้วยนะหมูนะห้องน้อยนั่นกินมะกระโบกบ่มันนี่ไม่กินมะกระโบกมันห้องน้อยแล้วเขาเห็นนะตัวนึงนะเพล่งแอวตัวใหญ่นะแล้วมีนิ่งตัวเพล่งแงเอวนะจะไม่ตาย เขาน้าเข้าไปนาเข้าไปมูมอยู่ในคุณประมาณสี่ห้าตัวะอัม่งเลเออส่งาะเขาว่าปตัวนี้บาดเดีวแล้วเดนี่ั่งื้บนเียบอยปงมีตายมีตายสองสาวกับปั้นทุนก่อนละปั้นทุนป้งนูละโอ้เชื้อคขมแล้วป้งมาจะเกี่ยมเราเมื่อคืนนี่โ พอปนเมเาอพว่อย่หนย่างเลยเนาสลาวเนจนั้นน่ะเออเหวเาเอาขา่าเ้อมเาถ้าเอวามาเขเนา้เฮ็ดยืดกินเลยเมื่อคืนนี้เขาเะผลงานเขาได้ได้ทุกคนเลยเดตภาประการมคืนวแกพ่อโคเขาเนาะเฮ็ดกินตลอดนะ มาเมาื่อคืนนี่โคหนุ่มาเมื่อเช้าวอีกโคอาหารดี 2> 2อีละอ๋อเออเกิดกบเป็นโนกับประเทศกระเทมไม่ใช่บ่าไม่ใช่ว่ากร,ระเทมมันอยู่จากกัทเทมถูกนะผมสิเคยก็มีเช่นนั้นกับซ่บแล้วบ้างเอาเนาะสำหรับเชฟเอาเนาะประหยัดรูกระเทียมต้องเ,เ,เชืเ่อชมหมูมันนั่นวันนี้เอาแต่แท้หมูวันนี้นะไปนั่มตัวที่ที่เจ็บมาแล้ว S <s <ald ans> วาดขึนมาแต่ละเสากันจะกินข้าวแห้งทุกคนเลยมาปั้นทุนแก่งน้นไม้ก่อนนะโอ้เกง่งต้นไม้ก็พอดีซ้ำทั้งดโอ้เป็นเฮ <c oughs> ็ดล้อถงนี่นี่นะออเ้อมันหมานได้ทุกคนเลยด้กระแตนึงล้อถุงมาโลดมาเด้จะกินข้าวแห้งกินข้าวก,ก่อนยังเอาไว้หน่อย <c oughs> โอ้กระแตนึงใหญ่นี่นี่โอ้งานข้ามานเลยนี่ในกระแตสองตัวเลย นี่กระเตะสองตัวแล้วคนนี่เข็มก็ได้วาดก็ได้ตัวใหญ่ได้วาดได้เลยเบิงลูกปืนแล้วก็สูงโอ้มาลมเลยวันนี้นะรัสเซียวันนี้มาเลยเล่นหันแต่แต่มันจะล้มแลยหมูนะเบิึงนะโอ้มันเล่นมันจะห่านะแฮ่ห้อยเฮ่ห้อยอะไรมันจะเสีบเลยนี่ก็มาจี้สปอนจะเป็นสิจี้ก็เหาะกระเตะไว้นะคนนกระเตะมันจะลาบนะกรเหาะจี้้ไว Rồi con tí nó chung nắm mình pé là nó mà tí เพราะว่ามันจังลกโหนง่ายลกด้วยจุ่มน้ําไปมอ <laughs> <laughs> กหัวยูนะนก้อเห็นนกเขานี่ล่เหรอเด็นกคงยได้เป็นนกขแวว่านกอวนันกหน้านกัวไเดินไปไปดามนกเล่นี่เ่นี่ระเอนะัมจะพอนไปกันนกข้าวมันกโกรธเขาโกร เบลอันนี้ก็พี่ตจืดเลยแม่เกิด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 จืดเลยล่ะนี่มุงไเฮากับมีมีมีแสงเลยมีตะควันวันนี้นี่จมอมแปบนน้านี่จะฮกป่า รับไปจักเลื้อหมดอันนี้ไมโครเฮากะถือว่าตี้นกยาตี้กระเหาะยาตี้หนูตี้กระแตหลายอย่างเด้มื้อนี้มานด้มื้อนี้นะทีมงานเฮาไปหาส่วนไอ้น้องซาก็นอนแอนยิงหมู่ตาอยู่ทุกคนเอ้ยบ่นาซีเพิ่นมื้อแันอนหลับพ่นหันยิงหมู่ตาเพิ่นหายเนน่ะตา โอ้เห yeah, ้ยมาห้อยห้อยแล้วเนาะตายแกทำมาเจ็บลำตานมูกฝุ่นมูกก่อน น,นี่แกเพิ่นได้ล้างแล้วก็จะเฮ็ดโคแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้สิได้ปิ้งสำราบไว้นะตัวน,นี้นะน,นี่นาบซีเพิ่นสิมารับรับแก ในมันแล้วก็โหมันต้มนะต้มเป็นน้ำซุปน้ำซุปแล้วก็น้ำซุปพร้อมเราจะไปเอายอดผสมติวมาเสิร์ฟมันจะจ้อยแซ่บเนอะน,น้องเราจะพอนกับปิง้งกับหาะกับปิ้งนกสำลาไวนะ้เลยคนปะิ้งนะสำลาไว้ไม่แข่งคือว่าเมนูห้อกันลายย่างนะมื้อนี้นะ,น,ะนี่กับซาปง้งเพื่อนก็ล้างเฮดต้าบ เฮตาโปเราเดตาฟานก็มีเนาะเดตาฟานเดตาลมฝนอาไรแนวจัแป้งคนล้างแล้วหมุนเราจะแป้งอันมาแต่คืนเอ่อออามาแต่คืนนี่เนาะตัวนี้สุดแขงตัวจะเอามาเนี่ยนะแล้วพอเอาเมื่อเช้าเนี่มันหักเป็นกระจูบเนาะเออมันเย็นหนาวละเล็แกงเดตาอีกมุอนี้เนาะเตาหลับกระหกเตาหลับกระเต นี่อนฟัชมตีมกันฮออมาจำบานะาอยูดนนะ่ด่านมันลนะนนะแลยอดฟกชมเตียนยคือางก็โซดาโอ้วรู้วา,าะ <c oughs> สอม <c oughs> ตาปสแปงล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว ມັນກໍແກງແມ່ເພິ່ນໂອ້ໃນຜັກສະຫຼາຍຊື້ຄືຢູ່ບາດເດເນາະໃຫ້ຊິແຊມບົ້ງນົກໂຕນີັດແມ່ດແ Okay, ชีนสมเลยเนาะโ่องน้ำเนาะโลอีวันนี้พอดีโอเทอน้ำดีอ่าโลโลชองเทอโลวันนี้พอดีเป็นน้ำซุปมาเลยลกกลที่

phân môn nó mới nạn cho ý định cưới mặt tay người mặt tay người mặt tay người mặt tay Để mặt tay người แตนะโเนาะ่่เอามมูเด้อก็มันลายแล้วกนเยบไปลองสิตับมาก็เอามือคติวกับ่เลยตับกระแตขึ้นยอดกระแตทุกคนนีกรลาก็แตนำสดอีกอินเข้าวกันเด้อคนเด้อแส่บๆกันเด้อ เิมอไเมอย่่นอต้ม,เมาเ,มเอหายอราได้อนันมดทิกินกัแม่บ่ห,หลานเลยตอนนี้ก้อยกับทีมงานกันพาเด็กกินข้าวกับอี้ไปที่เฮมฮอยแล้วโมน,นี่นะ อาหารทอดกระเซ็บได้มันเนี่อาหารดีอาหารโน่ได้มันนี่นะลาบกระแตสองตัอ๋อตะกินกัมมคิดดิบแล้วก็พักสมติกัดนาวนครับโอ้สุดยอดเลยนะเสบขนาดที่ว่าไปไปลัดสาวสาวนี่กำลมานนะทีมงานเท่ากันทีมงานเท่ากันได้กระแตสองตแล้วก็เหาะได้นกได้นะนกกระสองโตวันนี้เราก็ยังสำเราญแล้วเรียบร้อยแล้วมันี้ฉะนั้นคลิปนี้ค่อยก็ฝากไว้เพลงสัานี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม คลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อขอบใจหลลาย